สวัสดีครับกับผมสุภเวชสุภการสิรินะฮะ วันนี้ก็เหมือนเดิมนะชอบพูดมาหลายตอนแล้วก็คือเรื่องของสถานการณ์โควิดที่เริ่มคลี่คลายนะฮะคลี่คลายยังไงคือผมสังเกตมาจากในช่วงเช้านะฮะจะเห็นว่ารถหน้าโชว์รูมนะฮะเริ่มติดหนึบเลยนะฮะแล้วก็ลูกน้องก็เริ่มมาทำงานสายนะฮะทุกทีเขาจะมีลูกน้องนินทาเจ้านายนะฮะวันนี้ผมนินทาลูกน้องนะฮะดัชนีที่ชี้วัดว่าเศรษฐกิจดีขึ้นคือลูกน้องเริ่มมาทำงานสายและมีอะไรอีกน้ำมันเริ่มขึ้นเว้ย ตอนที่แบบว่าตอนที่ผมอยู่บ้านสบายๆนะน้ำมันก็จะตกเอาตกเอาเหลือ15 บาทอะไรต่างๆนะตอนนี้เริ่มขยับขึ้นไปแล้วถ้าเราได้ติดตามข่าวนะฮะเอาเป็นเรื่องเป็นราวแล้วกันถ้าเราติดตามข่าวเราพบว่าหลายๆธุรกิจนะครับเริ่มที่จะผ่อนปลนมากขึ้นนะฮะอย่าง AT Cafe นะฮะขายของนิดนึงนะฮะ ก็จะมีการเปิดนะครับแล้วก็จะมีการควบคุมมาตรการต่างๆนะฮะก็ถือว่าเป็นการขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะฮะให้มันดีขึ้นนะฮะก็อย่างที่บอกนะฮะหลายๆคนชอบพูดว่าสิ่งที่น่ากลัวกว่าโรคระบาดนะฮะก็คือโรคไม่มีสักบาท <laughs> คือยังไงอะเศรษฐกิจมันก็ต้องเดินต่อนะฮะแต่ว่าสิ่งสำคัญคือการ์ดอย่าตกนะฮะการ์ดอย่าตกเรื่องของการต้องการรถนะฮะก็มีมากขึ้นนะไอ้นี้ผมไม่ได้พูดเองนะผมมีความรู้สึกว่าอย่าง 2-3 วันนี้นะฮะลูกค้าเริ่มเข้ามามากขึ้นนั่นเองนะฮะมากมากจริงๆมากจนผมตีว่าเป็นสภาวะปกตินะฮะตลาดมือสองคึกคักนะฮะแต่ตลาดมือหนึ่งดาว <laughs> หลายคนที่มองหารถมือหนึ่งนะฮะเดินเข้าไปปรากฏว่ารถไม่มีต้องรอ2 เดือน3 เดือน4 เดือนไม่ถึง แต่ก็คือไม่มีรถนะฮะแต่คนมันต้องการรถแล้วเว้ยมือสองมันเลยมีความต้องการมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะวันนี้นะครับวันนี้ผมจะพาทุกท่านมา UpdateStock นะฮะรถ Honda ยอดนิยมนั่นเองนะครับโมเดลแรกที่ผมอยากจะแนะนำนะฮะซึ่งผมบอกเลยว่าเฮ้ยไอ้นี่ข่าววงในนะเราอาจจะไม่เจอเขาอีกแล้วก็ได้นะฮะผมบอกเลยว่า 80% แล้วนะที่ผมติดตามข่าวนี้มาเนี่ยเพราะเพื่อนผมทำงานอยู่ที่ Honda นะฮะต้องบอกว่า Honda มีแผนยกเลิกรถโมเดลยอดนิยมนะฮะก็คือ Honda Jazz โอ้โหเสียใจมากคือ Jazz เนี่ยมันจะเข้ามาประมาณปี 45 แล้วผมรหัส 47 ไง <laughs> ก็คือว่าตอนเรียนมหาลัยเนี่ยรถตอนนั้นนะฮะก็จะนิยมวัยรุ่นนิยมจะเป็นรุ่นไอ Civic เตารีดใช่ปะCivic เตารีดแล้วก็ตัวสามห่วง นะฮะไอ้นี้ก็จะเป็นพวกเด็กแนวอย่างพวกเราอยากจะมีหญิงขับรถนะฮะแต่ว่ามันก็จะมีลูกคุณหนูนะฮะที่มีรถโมเดลหนึ่งนะฮะซึ่งมันน่ารักมากผมยอมรับเลยนะตอนแรกก็ดูตัวของ5ดอก็คือตัวเตารีดอ่ะแต่พอมาเจอรุ่นนี้ปุ๊บโอ้โหเจอคุณหนูขับสวยงามนะฮะรถไม่ใช่คน <laughs> นะฮะก็คือ Honda Jazz นั่นเองนะฮะแต่ตอนนี้เนี่ย Honda นะฮะเปลี่ยนแผนผมบอกเลยว่าคือจะให้ผมฟันแต่ว่าผมพลาดก็ไม่เป็นไร <laughs> ผมค่อนข้างฟันธงว่าแจ๊สนะฮะจะจากเราไปแล้วนะฮะท่านคิดว่ายังไงกับ detail ที่ผมให้ไปนะฮะลองคอมเมนต์ด้านล่างนะฮะว่าเขายังอยู่กับเราไหมนะฮะหรือผมมีคำถามนึงที่อยากจะให้ทุกท่านแสดงความคิดเห็นนะฮะก็คือ ถ้าเราจะตัด Honda Jazz ไปจริงๆนะฮะมาเป็นตัว City Hatchback ตูดตัดแบบนี้นะฮะท่านคิดว่ายังไงท่านชอบแบบไหนมากกว่าลองแสดงความคิดเห็นดูนะฮะผมบอกเลยว่า อาจจะเป็นรุ่นสุดท้ายแล้วนะฮะยิ่งป้ายแดงก็เริ่มจะไม่มีแล้วนะฮะก็ผมบอกเลยว่าหากท่านกำลังมองหา Honda Jazz นะฮะตอนนี้ผมมีทั้งหมด8คันนะเป็นตัวท็อปตัว V นะฮะประมาณปี 2016 นะฮะแล้วก็เป็นตัว S 2017 นะฮะผมขายราคาเดียวนะฮะก็คือ 459,000 ถามผมนะเสน่ห์ Honda Jazz มีอะไรก็คือมันเป็นรูปลักษณ์อะนะคือมิติมันสั้นมันน่ารักนะฮะหากจะเป็นตัว City ซึ่งมันก็เป็นแฮชแบ็กเหมือนกันนะฮะ แต่ว่าความน่ารักความจอดง่ายวงสวิงในการขับเลี้ยวเนี่ยดูมิติแล้วเราไปเทียบกับตัว City นะก็พบว่าตัวเครื่องการวาง body ต่างๆเนี่ยมันจะน่ารักกว่าซึ่งมันเป็นเสน่ห์ของแจ๊สเว้ยจะไปตัด ของกู <laughs> ได้ยังไงวะอ่ะโมเดลต่อไปนะฮะโมเดลเจ้าปัญหาของเราก็คือ Honda City นะฮะก็ต้องบอกว่าตอนนี้ตลาดก็เปลี่ยนไปแล้วนะฮะก็ Honda ที่เป็น B segment ก็ไม่มีอีกแล้ว <laughs> เฮ้ยเอาจริงๆนะ คือถ้าไม่มีโควิดนะฮะต้องบอกว่าตลาดรถเนี่ยกำลังคึกคักเลยเพราะว่ามันเป็นเจนใหม่ที่เราจะรักโลกมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะฮะซึ่งต้องบอกว่าCity B segment เนี่ยไม่มีแล้วนะฮะเราก็จะมีเป็น 1.0 Turbo ก็เรามีให้เลือกนะฮะอย่างตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นตัว SV ตัวท็อปนะฮะตัวท็อปก็คือราคาเนี่ยผมปรับลดแล้วเหลือที่ 449,000 นะฮะก็มีทุกอย่างนะฮะมีตั้งแต่ Cruise Control พวงมาลัย Multi Function ระบบ iCar นะฮะมีระบบ Navigation ต่างๆนะฮะซึ่งตัวนี้ก็เป็นตัวท็อปราคาเนี่ยจริงๆออกห้าง700,000ปลายๆนะเพราะมันเป็นตัวท็อปตอนนี้เนี่ยผมปรับราคาลดเหลือ 449,000 เท่านั้นเองหรือจะเป็นตัวอื่นนะฮะก็จะมีมากมายตัวนี้ก็ปี 2016 ราคา 439,000 เท่านั้นเองหรืออยากจะเอา minor change หน่อยเปลี่ยนกระจังหน้านิดหน่อยปี 2017 ผมมีอยู่ 2 คันนะฮะก็จะดูแบบทันสมัยหน่อยนึงนะฮะกระจังหน้าก็คล้ายๆตัวปัจจุบันนะปี 17 ราคาอยู่ที่ 459,000 เท่านั้นเองนะฮะสีขาวด้วยนะสีขาวสวยแน่นอนนะครับ มาดูไฮไลท์ดีกว่าไฮไลท์ดาวเด่นของผมก็คือ รถที่ผู้ชายวัยรุ่นทุกคนรอคอยนะฮะก็คือ Honda Civic คันสุดท้ายขายดีมากขายดีแล้วลดราคาทำไมวะตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัว Honda Civic 1.8e ตัวท็อปนะฮะก็จะมี Navigator แล้วก็มี Cruise Control มีอะไรทุกอย่างตามที่รุ่นท็อปมันควรจะมีก็ราคานะฮะราคาอยู่ที่ 500,000 นะฮะ 509,000 เท่านั้นเองนะครับปกติขายอยู่ที่ 559,000 นะฮะราคานี้จัดได้เต็มนะจัดได้เต็มและตอนนี้นะผมมีโปรนะฮะขับฟรี3เดือนขับฟรี3เดือนผมผ่อนให้1งวดจากนั้นนะฮะก็ใช้โปรโมชั่นของ Finance นะฮะเรามี 0% อีก6เดือนนะฮะ3เดือนไปแล้วบวกไปอีก6เดือนอีกนะฮะก็9เดือนคลอดลูกได้คนหนึ่งเลยหลังจากที่ท่านนะฮะเอารถของเราเนี่ยไปขับ Uber ขับอะไรหลายๆอย่างนะฮะ3เดือนฟรีไปแล้วนะครับจากปกติผ่อนอยู่ประมาณ 10,000 กว่าบาทเราต่ออายุ 0% 6 เดือนให้อีกนะฮะท่านก็ผ่อนเพียงแค่ 7,500 เท่านั้นเอง Honda Civic นะเว้ยตัวท็อปสีขาวแบบนี้เลยนะฮะนี่เป็นโปรโมชั่นที่เรามอบให้และรีบๆเลยนะคันสุดท้ายผมบอกเลยปล่อยคลิปไปเนี่ยน่าจะไปแล้ว <laughs> ไอ้นี่ก็คันสุดท้ายนะฮะ Honda Accord รถหรูผู้บริหารออกคลิปครั้งที่แล้วนะฮะก็ครั้งที่พูดตัวของ Camry นะฮะรถหรูผู้บริหารคันนี้นะฮะปี 08 ตัวท็อป EL นะฮะให้ทายราคาเท่าไหร่ราคาเพียงแค่ 419,000 เท่านั้นเองผ่อนประมาณ 8,000 กว่าบาทเฮ้ยขับ Accord ไว้ผ่อน 8,000 กว่าบาทที่นี่มียังไม่พอนะถ้าทำ 0% อีก6เดือนจะเหลือเท่าไหร่มันต้องดัมไปอีกประมาณอย่างน้อย 1,000 บาทเว้ยและนี่คันสุดท้ายแล้วนะฮะคันสุดท้ายตัวท็อปแบบนี้ โทรมาเลยนะโทรมาเลยเดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ตอนท้ายนะฮะ และยังมีอีกหนึ่งโมเดลนะฮะอยู่ภาคกระโน้นนะฮะเดี๋ยวพาเดินไปดูนะฮะก็คือตัวของ Honda Hr-V นะฮะแล้วผมจัดมาแจมสีขาว2คันเลยนะฮะก็คือคันหนึ่งก็จะเป็นปี 2016 นะฮะราคาเบาๆ 619,000 เท่านั้นเองนะฮะและตัวนี้นะฮะก็จะเป็นตัวท็อปของท็อปนะฮะก็จะเป็นตัว EL นะฮะที่มีซันรูฟด้วยนะฮะแล้วก็จะมี accessory ครบนั่นเองนะฮะก็ใบ้นิดนึงนะเป็นรถเจ้านายเก่านะฮะเอามาให้ผมขายเอากำไรนิดนึง <laughs> ซึ่งตัวนี้เนี่ยผมเคยทั้ง อย่างคันนี้เป็นรถเจ้านายนะฮะผมก็เคยขับมาแล้วหรือก็มีการขายมาแล้วมากกว่า 5 คันนะฮะซึ่งก็ผมก็เห็นว่า HR-V เนี่ยมันเป็นที่นิยมในตลาดก็คือเราเห็นเราก็เลยคิดซื้อนะฮะแต่มีโมเดลหนึ่งที่เป็นคู่แข่งของเขาโดยตรงเรียกว่ามวยตรงนะฮะก็จะเป็น Toyota CHR นะฮะซึ่งตรงนี้เนี่ยต้องบอกว่าทางผมยังไม่เคยซื้อนะฮะก็เลยอยากจะถามคุณผู้ชมว่า Toyota CHR เป็นยังไงบ้างนะฮะขับแล้วมันเป็นยังไงมันดีไหมมันน่าจะให้ผมจับมาขายให้ท่านไว้นะฮะ ขอความเห็นหน่อยนะฮะก็อยากจะลองดูเช่นเดียวกันนะฮะหรือถ้าขับทั้ง2โมเดลก็ยิ่งดีเลยนะฮะจะได้เปรียบเทียบว่าตัวไหนดีกว่านะฮะจะได้ทุ่มเงินไปซื้อนะก็ต้องบอกว่าตอนนี้เนี่ยโชว์รูมของเรานะฮะก็มีรถตระกูล Honda มากมายนะอย่างที่บอกนะครับก็มีไม่ต่ำกว่า20กว่าคันหากใครยังสนใจของความเป็นแบรนด์ Honda นะฮะซึ่ง Honda เนี่ยแน่นอนนะฮะสิ่งที่ได้ก็คือเขาเป็นรถตลาดการ maintenance ต่างๆนะฮะก็ง่ายทั้งง่ายและถูกนั่นเองนะฮะหากใครสนใจตระกูลของ Honda นะฮะซึ่งผมอัปเดตไปหมดแล้วหรือจะถามเพิ่มเติมขอรูปเพิ่มเติมอยาก FaceTime กับผมโดยตรง <laughs> บอกเนี่ยจะไม่อยากคุย หลังจากนี้นะฮะผมก็จะมา UpdateStock นะฮะโชว์รูมให้เรื่อยๆเพื่อที่ท่านเนี่ยสามารถอยู่บ้านนะฮะคอยตัดสินใจได้เลยนะฮะแล้วก็จากนั้นเนี่ยก็ติดต่อเรามานะฮะช่วยชาตินะฮะหยุดเชื้อเพื่อชาตินั่นเองนะครับท่านสามารถติดตามตามช่องทางด้านล่างตามนี้ได้เลยนะฮะ อาทิตย์ต่อไปนะผมจะอัปเดตโมเดลไหนนะคอยติดตามได้เลยนะครับสำหรับวันนี้ขอลาเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ